สวัสดีครับ นี่ผมพี่ก้าวมังกรนะ กินอาหารอิ่มแล้ว กินเก่งด้วย ขอนอนพักนิดแป๊บหนึ่ง ข้างๆก็เป็นพี่เทพมังกรโอเคนะคะ เดี๋ยวพามาดู เดี๋ยวพามาดู ตัวนี้ เจ้าเพชร เพชร นี่ เจ้าเพชร เพชร เพชรก็กินอิ่มเหมือนกันนะคะ บรรยากาศดีมากวันนี้ฝนตก ปรอยๆ ตัวนี้พี่โชค วันนี้ยังไม่ได้เล่นน้ำ ฝนตกนะคะ กินอิ่มแล้วให้นอนก่อน บ่ายๆค่อยลงไปเล่นน้ำ พี่เพชร พี่เพชรเอาไว้อยู่กับพี่โชค พี่ก้าว นี้พ่อพันธุ์เรามีทั้งหมด 5 ตัว เดือนหน้าก็เดินสนามอีกแล้ว อันนี้พี่เทพนะคะ พี่เทพ พี่เทพ เทพ ส่วนตัวนี้ก็คือ แก้วมังกร ควายเจ้าเนื้อของเรา เผือกปลอดๆเลย ไม่มีกระ นี่ นอนนอนนอน บรรยากาศน่านอนมาก อันนี้ควายปีกว่าๆนะคะ สูงจะ 150 แล้ว เขากินเก่ง โอเคค่ะ บาย เดี๋ยวพามาดูใหม่นะ